สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับเมนูบ้านๆอาหารง่ายๆครับมื้อนี้ขอเสนอแกงหน่อโจดครับเป็นหน่อไม้บ้านเฮานี่ล่ะ
กับ กับ แกงใส่ผักกะแยงหอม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 ครับ
บวกลูกโดดยัดเข้าไป
เบ้
สุดฟินครับ
ย นี่เป็นเพียงตัวอย่างครับ
เหตุการณ์ต่อไปนี้ก็สิพาพี่น้องไปแซ่บไปนัวนำกันครับกับแกงหน่อโจดแซ่บนัวๆไปชมกันเลยครับพี่น้อง
ต้มหน่อโจดคักมันจืดๆจักหน่อย แล้วทำการแกงหอมๆหอมๆนะครับพี่น้องแม่ เห็ดอีตั้นนะครับ ใส่ผักกะแยงหอมๆเนาะ ผักกะแยงเหี่ยนแล้ว
เสื้อสิปลูก ได้มาทำการมื้อนี้
โอเค
ลูกโดดหลายขนาดมื้อนี้
สารพัดโดด แกงหน่อไม้เฮา
ปิดกล้อง
แกงหน่อไม้ใส่ผักกระแยงนะครับวันนี้ ฮาดนี่หอมทะลุจอได้หอมผักกระแยงกำลังเดือดเดือด ล้อมเดือดอีกจังไรยังใส่ผักกระแยงลงไปคักถือว่าเป็นอันเสร็จครับใส่ไปอีตูนอีกเขียนไม่นิดนึง นะครับ โอ้โห อีตู้ผักกระแยงใส่น้ำกันเลยมื้อนี้ สองสูตรสองรสใส่รสเดียวกันไปเลย อย่างนะ
อุ้ย ผักรัวๆเลย
นี่ พายติบเข่ามาเด้อ แกงหน่อไม้นะครับพี่น้อง สูตรเด็ด พร้อมเสิร์ฟแล้วครับนี่ ฝดบก อ้าว เสียเป็นนัวน้ำกันนะครับ เรียบร้อยครับ
เราจะพาทำ
แกงหน่อไม้ สดนะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ อื้อหือ ฮ้อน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 นะพี่น้อง แกงหน่อไม้ หน่อไม้ใส่เห็ด ขาวเห็ด อีตั้น อื้อหือ หลบจังใดสิพ่อพ้นลูกโดดเนี่ย
หลายหลาย
<laughs> โอเคครับพี่น้องมาแซ่บๆเหมือนกันเด้อครับพี่น้อง
ฉันขูดเศร้าบาทนี่แหละ
กินกับข้าวสวยมื้อนี้ ข้าวเหนียวก็มีแต่ว่า อยากเทศข้าวเหนียวข้าวสวย แซ่บๆนั่นไงครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปด้วยครับนี่ครับ สวัสดีครับ อื้อหือ